ข้อนี้นะครับบอกว่าธาตุกัมมันตรังสี A และ B ที่เวลาเริ่มต้นมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน เมื่อเวลาผ่านไปพบว่าจำนวนโมเลกุลของธาตุกัมมันตรังสี A และ B เปลี่ยนไปดังกราฟ นะครับและให้กราฟมากราฟหนึ่งเนาะ เมื่อเวลาผ่านไป 6 ชั่วโมงจำนวนโมเลกุลของธาตุ A เป็นกี่เท่าของธาตุ B เนาะคือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีโมเลกุลเท่าจำนวนโมเลกุลเท่ากันนะครับคราวนี้ตรงจุดที่มันน่าจะดูเนี่ยก็คือจุดที่เขาบอกมานี่แหละคือ n 0ส่วน2เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลามันลดลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนี่คืออะไร นี่คือครึ่งชีวิตนะครับ n 0ส่วน2เนี่ยไอ้ธาตุ B เนี่ยนะครับธาตุ B เนี่ยมันใช้เวลา 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิต ของ B เนี่ยมันเท่ากับ 1 ชั่วโมง แล้วครึ่งชีวิตของ A คืออะไร นี่ตรงนี้ใช่ไหม ครึ่งชีวิตของ A เนี่ยมันคือ 3 ชั่วโมง เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านไป 1 ชั่วโมงอะสมมติเริ่มต้นตรงนี้นะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงใช่ไหม ผ่านไป 1 ชั่วโมง ผ่านไป 2 ชั่วโมง ผ่านไป 3 ชั่วโมง ผ่านไป 4 ชั่วโมง ผ่านไป 5 ชั่วโมง แล้วผ่านไป 6 ชั่วโมง สำหรับธาตุ B เนี่ยมันมีครึ่งชีวิตไปแล้วทั้งหมด 6 ครั้ง สมมติตอนแรกเริ่มเนี่ยนะครับมันคือ n 0ผ่านไป 1 ชั่วโมงกลายเป็น n 0ส่วน2ถูกไหมลดลงไปครึ่งหนึ่ง ผ่านไปอีกครึ่งชีวิตก็ต้องกลายเป็น n 0ส่วน4ผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็กลายเป็น n 0ส่วน8 n 0ส่วน16 n 0ส่วน32แล้วก็ n 0ส่วน64คือมันแค่6อ่ะเราเลยยังคำนวณได้ แต่ถ้าเกิดมันแบบ100อย่างเงี้ยเราจะคำนวณยังไงนึกออกไหมครับมันคืออะไรมันคือ n 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง6นะครับอันนี้คือ n 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง6ถูกไหมครึ่งชีวิตหนึ่งคือ2ยกกำลังตัวหนึ่ง2ครึ่งชีวิต2อันก็คือ2ยกกำลัง2ครึ่งชีวิตที่3ก็คือ2ยกกำลัง3มันคือ8ไง ครึ่งชีวิตที่6อ่ะมันก็คือ n 0ส่วนด้วย2ยกกำลัง6นะครับอันนี้คือในเคสของตัว B นะ ทีนี้เราลองดูในเคสของตัว A บ้างตัว A ผ่านไป3ชั่วโมงเนี่ยมันคือ n 0ส่วนด้วย2ผ่านไป6ชั่วโมงมันครึ่งอีกครึ่งชีวิตหนึ่งอ่ะมันก็คือ n 0ส่วนด้วย4นะครับเพราะฉะนั้นเรามาหารกันนะครับเขาถามบอกว่าจำนวนโมเลกุลของ A อ่ะมันคือ n 0ส่วน4ถูกปะ นี่คือโมเลกุลของ A นะ Na หารด้วยเป็นกี่เท่าของธาตุ B เนาะก็คือหารด้วย Nb Nb คืออะไร N 0ส่วน 64 นะครับ N 0ส่วนด้วย 64 ก็ตัด 4 1 4 4 1 4 4อ๋อ4 1 4 4 6 24 ตอบ 16 เท่านะครับตอบ 16 เท่าแค่นั้นเองโอเคไหมพี่เสียเวลาอธิบายนานนะแต่ว่าเวลาน้องทำเองเนี่ยข้อนี้ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีแล้วก็ได้คำตอบ 16 เนี่ยนะครับที่ถูกต้อง อันนี้เนี่ย 16 เป๊ะเลยโอเคอ่ะไปดูข้อต่อไปครับ